ตามรูปที่ผมโพสต์ไปเนี่ยเห็นว่าเดือนธันวานะครับเฉดสีออกมาสีส้มสีแดงเลยผิดกับอดีตเลยแม้จะเป็นสีฟ้านั่นแสดงเห็นว่ามันตรงกันข้ามแล้วความรู้สึกที่เราจะหนาวแบบนั้นจะไม่มีแล้ว เดือนที่ร้อนที่สุดเนี่ยเดือนเมษาเราก็มาดูนะภาพก็จะเห็นชัดเลยว่าอุณหภูมิมันจะสูงขึ้นกว่าเดิมอีกนะประมาณ 1.5 องศา ปีนี้เองเนี่ยนะครับสูง 44.6 เพราะฉะนั้นปีหน้า มันจะสูงกว่า 44.6 ผมเสรี ศุภราทิตนะครับสวัสดีครับ
ที่อาจารย์โพสต์ไปเนี่ยที่บอกว่าปลายปีนี้มันจะไม่หนาวเนี่ยมันเป็นยังไงอาจารย์
โอเค คือ มันจะไม่หนาวเนี่ยเราก็พยายามไปเทียบกับความหนาวในอดีตนะที่ใกล้ๆตัวเรานะก็ผมก็เทียบแค่ประมาณ 4-5 ปีที่แล้วนะครับถามว่าทำไมจะเทียบ 4-5 ปีที่แล้วเพราะว่า 4 ปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นปีเปียกคือปีลานิญาความหมายเนี่ยในปีลานิญาเนี่ยอากาศมักจะหนาวเย็นแน่นอนนะครับว่าเราก็เห็นชัดเจนเลยว่าอุณหภูมิในเดือนธันวาคมมกราคมนะครับที่ผ่านมาเนี่ย มันเย็นกับปกติมาตลอดเพราะฉะนั้น พอมาปีนี้นะตามรูปที่ผมโพสต์ไปเนี่ยเห็นว่าเดือนธันวานะครับเฉดสีออกมาสีส้มสีแดงเลย ผิดกับอดีตเลยแม้จะเป็นสีฟ้าสีฟ้านี่มันต่ำปกตินั่นแสดงเห็นว่ามันตรงกันข้ามแล้วนะไอ้ความหนาวที่มันเกิดขึ้นเมื่อ 3-4 ปี แม้กระทั่งปีที่แล้วเนี่ย มาปีนี้เนี่ยมันตรงกันข้ามแล้ว นะเพราะฉะนั้นความรู้สึกที่เราจะหนาวแบบนั้นจะไม่มีแล้วแน่นอนอนาคตภาพอย่างเงี้ยมันจะเกิดเรื่อยๆเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเนี่ย มันทำให้มันสูงขึ้นเรื่อยๆแต่ประจวบเหมาะกับปีนี้มันเป็นปีเอลนีโญนะมันเป็นปีเอลนีโญแรงด้วยนะครับซึ่งประมาณเดือนธันวามกราเนี่ยระดับก็จะแตะระดับสูงสุด นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเสริมทำให้อุณหภูมิมันยิ่งสูงขึ้นไปใหญ่เลย นะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้เองภาพเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็หลักฐานเชิงวิทยาศาสตร์มันก็ชี้ด้วยนะครับอุณหภูมิของโลกเฉลี่ยเดือนกันยาเนี่ยสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ตั้งแต่มีการบันทึก คือ เราก็ดูข้อมูลในอดีตเช่นกันนะฮะ เดือนที่ร้อนที่สุดเนี่ยเดือนเมษาเราก็มาดูนะภาพก็จะเห็นชัดเลยว่าอุณหภูมิมันจะสูงขึ้นกว่าเดิมอีกนะประมาณ 1.5 องศา นะตอนนี้แน่นอนเมษายนเนี่ยมันมีอุณหภูมิสูงอยู่แล้วนะฮะอย่างปีที่แล้วเนี่ย 44.6 องศานะครับถ้าใครจำได้เนี่ยที่ตาก นะปีนี้เองเนี่ยนะครับสูง 44.6 เพราะฉะนั้นปีหน้า มันจะสูงกว่า 44.6 เพราะอะไรเพราะว่ามันมีการคาดการณ์ออกมาแล้วว่าอุณหภูมิจะสูงกว่าปีที่แล้ว นะครับเนื่องจากว่าอย่างที่ผมบอกอะผลพวงของโลกร้อนและก็ปรากฏการณ์เอลนีโญมันทำให้สูงขึ้นตอนนี้การสูงขึ้นของอุณหภูมิเนี่ยมันจะส่งทบมันมีนัยยะสิมันส่งทบอะไรก็คือเรื่องของน้ำที่จะตามมาว่าต้องมีการใช้น้ำเยอะเพราะมันระเหยเยอะ
อืม
ไอมันระเหยเยอะเลยกระหายน้ำเยอะพืชก็จะเจอปัญหาเรื่องผลผลิตจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
นี่อืม
เพราะว่าอุณหภูมิมันสูงไงนะมันก็ต้องใช้น้ำเยอะเพื่ออะไรเพื่อหล่อเลี้ยง
หนาวเนาะ
คือผมอยากเสริมเพียงแต่ว่า เกษตรกรตอนนี้นะครับผมคิดว่า มันกระทบต่อท่านแน่สภาพอากาศในอนาคตเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องตระหนักแล้วนะท่านจะทำแบบเดิมไม่ได้อีกแล้ว
อืม
นะครับการปลูกใช้พื้นที่มากๆเนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้วมันต้องปลูกพื้นที่น้อยๆแต่ให้ผลผลิตที่ดี นะก็คือหมายความว่าท่านต้องเรียนรู้องค์ประกอบต่างๆเยอะมากมายเลยในเรื่องปุ๋ยเรื่องการให้น้ำนะเรื่องจังหวะเวลาที่เหมาะสมที่ท่านจะปลูก
คือคนเราต้องปรับตัวเนาะ
ภัยที่เกี่ยวข้องกับสภาพอากาศก็คือภัยแล้งน้ำท่วมพายุหมุน
อืม
นะน้ำทะเลสูงขึ้น คลื่นความร้อน การที่อุณหภูมิสูงขึ้นโลกร้อนมันกระทบถึงชีวิตมันกระทบถึงชีวิตความเป็นอยู่ของเราการประกอบการทำมาหากิน เพราะฉะนั้นในท้ายสุดแล้วเนี่ย พูดง่ายถ้าแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลยนะ โลกมันก็จะน้ำเราอยู่กรุงเทพปริมณฑลเนี่ยน้ำท่วมแน่ๆนะครับในอนาคตเนี่ยหลีกหนีปัญหานี้ไปพ้น
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืนยิง
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ไม่ทำรอเยียวยาผู้เสียหายโผล่แฉ